สวัสดีค่ะ วันนี้มาทบทวนกันต่อเลยนะคะ วันนี้ครูโสมีนิทานมาฝากอีกแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ เวลาที่ครูโสเล่าให้เด็กๆฟังเด็กๆจะชอบกันมากเลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าลูกหมู3ตัวนะคะ และหลังจากฟังนิทานจบแล้ว ไปทบทวนเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตกันต่อเลยค่ะ
ดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องลูกหมู3ตัว แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกหมู3ตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี จนลูกหมูทั้ง3เติบโต วันหนึ่งแม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ลูกหมู3ตัวจึงพากันออกเดินทางไปสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่1เลือกใช้ฟางในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่2เลือกใช้ไม้ในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ส่วนลูกหมูตัวที่3เลือกใช้อิฐในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ลูกหมูตัวที่1สร้างบ้านฟางเสร็จก่อนใคร โดยใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมา ลูกหมูตัวที่2ก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่3ยังคงก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนอย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม วันหนึ่งมีหมาป่าเกเรเดินผ่านมาที่หน้าบ้านของลูกหมู3ตัว มันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านฟาง สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา บ้านฟางก็ปลิวกระจายไปหมดเลย ลูกหมูตัวที่1จึงต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่ในบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่2 หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา บ้านไม้ก็ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองตัวจึงต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่ในบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่3 หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านอิฐ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา แต่บ้านอิฐก็ช่างแข็งแรงเสียจริง หมาป่าเป่าอีกหลายครั้ง บ้านอิฐก็ยังไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจปีนลงทางปล่องควัน หวังว่าจะได้กินลูกหมูทั้ง3ตัว ลูกหมูทั้ง3ตัวช่วยกันต้มน้ำหม้อใหญ่เตรียมเอาไว้ เมื่อหมาป่าลงมาจากปล่องควันก็จะตกลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือด หมาป่าร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วรีบกระโดดหนีไป ไม่กล้ากลับมาอีกเลย ลูกหมูทั้ง3ตัวจึงอาศัยอยู่ในบ้านอิฐอย่างมีความสุข
ปูนปูนปูนฉันคือรถไฟรูปทรง นายวงกลมนายวงกลมคุณหมุนหมุนไปหมุนมาคุณหมุนได้บนสนามหญ้าและคุณหมุนได้รอบตัวเองนายวงกลมนายวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา คุณหมุนได้บนสนามหญ้าและคุณหมุนได้รอบตัวเอง นายสี่เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่าดูแลสี่ด้านให้ดีและมุมทั้งสี่ด้วยล่ะนายสี่เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่าดูแลสี่ด้านให้ดีและมุมทั้งสี่ด้วยล่ะ นายสามเหลี่ยมนายสามเหลี่ยมหน้าตาเหมือนพีระมิดคุณจะไม่ไปกับเราหรือไง ดูอย่างนายจัตุรัสสินายสามเหลี่ยมนายสามเหลี่ยมหน้าตาเหมือนพีระมิดคุณจะไม่ไปกับเราหรือไง ดูอย่างนายจัตุรัสสิ นายดวงดาวนายดวงดาวเมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกินนายดวงดาวนายดวงดาวเมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกิน นายสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเรามาสนุกกันไหม รถของฉันสะดวกสบายและมีรูปร่างเหมือนคุณนายสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเรามาสนุกกันไหม รถของฉันสะดวกสบายและมีรูปร่างเหมือนคุณ นายวงรี นายวงรี สวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมากมาย เชิญคุณไปด้วยกันสิ นายวงรี นายวงรี สวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมากมาย เชิญคุณไปด้วยกันสิ บายบายเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ นิทานลูกหมู3ตัวสนุกไหมคะ และหวังว่าเด็กๆคงจะจำรูปทรงเรขาคณิตกันได้บ้างนะคะ วันนี้ครูโสลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ